ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยด้วยกันนะครับ ขอเชิญต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Lion นะครับ วันนี้ผมมี ซองสุ่มนะฮะเป็นซองสุ่มของ Transformer นะครับ มาผมได้แกะดูแล้วว่ามีตัวอะไรมั่งนะครับ มาเดี๋ยวนี่เป็นซองสุ่มนะครับ ของ Transformer นะครับ มาดู องค์ประกอบมันดีกว่า จะเป็นหน้า Bumblebee กับ Optimus นะครับ ลายสกรีน แล้วก็มีเขียนว่า Transformer แล้วตรงนี้เป็นลิขสิทธิ์ Hasbro นะครับ แล้วก็ Transformer The Last Knight นะนี่หน้า Autobot ส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะ ก็รายละเอียดมาสำหรับรายคร่าวๆเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสลับซอง ขอเรียกสลับ เดี๋ยวผมมานะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามีตัวอะไรมั่ง มาเริ่มทำการรีวิวกันเลยสำหรับ วันนี้เรามี3ซองมารีวิวด้วยกันนะครับ มาซองที่1มา ขอคำดูก่อนนะ ตรงนี้ก็จะมีช่องนะครับ ช่องให้ดูว่าตัวอะไร ขอลุ้นทางนี้ดีกว่าว่าตัวอะไร สีฟ้า แสดงว่า อย่างที่คิดนะบาริเคด นั่นไงบาริเคดนะครับ เปิดมา นี่ครับ Transformer Barricade นะครับ นี่ Transformer Barricade นะฮะ เคยปรากฏตัวแล้วนะครับในภาคหนึ่ง แต่รูปร่างเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะ วิธีการประกอบผมไม่ต้องดู ผมเกรียนนะผมรู้ มันต้องน่าจะดึงตรงนี้มานะฮะ เอ้ยไม่ใช่ มันไม่ได้ดึงนี่หว่า เอาตรงนี้พับลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ส่วนตรงแขนที่ตั้งกล้องอยู่นะ ส่วนตรงแขนน่าจะ ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ดึงขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยว ไอ้นี่ก็ยากเหมือนกันนะ ไอ้ตัวเอ้ย คุ้มตรงที่ว่าตัวหมุนได้ครับ โคตรสุดยอด นี่นะฮะตรงนี้ผมถือว่าคุ้มนะ ตัวหมุนได้ ตัวหมุนได้ เปลี่ยนหมุนได้ เท่เลยสำหรับบาริเคดนะฮะ ตัวนี้ใครเจอนะครับ จัดเลยนะฮะ หมุนได้ด้วย นี่ นะฮะ หมุนได้นะ ต่อไปซองต่อไปกันเลยดีกว่า บาริเคดนี่สวยนะครับ น่าสะสม คือตัวมันหมุนได้ ต่อมาดูซองกันต่อไปดีกว่า ผมขอลุ้นนะ ผมขอเดาว่าเป็น ล็อกดาวน์ ดูดีกว่าจะใช่หรือไม่ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่เป็น ตัวนี้มันคือชอปเปอร์นะคอปเปอร์หรืออะไรนั่นแหละ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของมัน สำหรับซองมันนะนี่มาดูข้างในตัวมันดีกว่านี่ไงรูปร่างเท่นะเป็นเฮลิคอปเตอร์ นะจะเหมือนกับ ดิฟนะครับ ดิฟตัวนินจานะมาลองแปลงร่างกันเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บอ๋อเฮ้ยแขนหลุดต่อได้ มาดูแปลงร่างปึ๊บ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  เอาขาลงมาชึบชึบได้แล้วนะครับ เสร็จไปแล้วครับสำหรับดิฟนะครับตัวนี้ก็มาดูก่อนนะไม่ค่อยคุ้มนะไอตัวนี้แต่ตัวหมุนได้ครับดีสำหรับดิฟนะต่อมามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าตัวนี้ผมรู้นะครับว่ามันคือล็อกดาวน์เพราะมันเป็นซองสุดท้าย ก็คือสำหรับล็อกดาวน์เนี่ยดูตรงนี้ได้นะครับ มา ล็อกดาวน์มาดูล็อกดาวน์อะไรดีกว่า ใช่แล้วนะครับรถ สปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวสำหรับล็อกดาวน์นะครับสวยสวยสวย แต่ผมว่าไอเนี่ยมันยังหมุนตัวได้มันคุ้มนะครับมาดูล็อกดาวน์กันเลยดีกว่าซึ่งล็อกดาวน์นี่เคยปรากฏตัวในภาค 4 นะครับ มาไล่ล่าพวกออโตบอทกับดีเซปติคอนนะครับมาบอกว่ามันเป็นนักฆ่ารับจ้างลืมบอกไปส่วนไอ้ล็อกดาวน์เนี่ยเป็นของซีรีส์ one นะฮะ หรือเป็นชุดที่1นั่นแหละ ส่วนไอ้2ตัวนั้นก็เป็นซีรีส์2นะฮะชุดที่2นั่นแหละมาดูกันดีกว่ารายละเอียดนี้สวยใช้ได้นะสำหรับการสกรีนบนรถวิธีการแปลงเป็นหุ่นนั้นก็ง่ายดายมากครับพับขาขึ้นมานะครับแล้วก็อย่างนี้ครับพอมันตั้งก็ดึงแขนออกมา สองข้างเสร็จไปแล้วครับสำหรับ3ตัวนี้นะฮะใครชอบนะครับนี่ ปึ๊บผมชอบลูกเล่นตรงนี้ครับหมุนได้มันดูไปก็เหมือนฮอตรอดนะใครชอบดีเซปติคอน3ตัวนี้นะครับผมก็อยากได้ออโตบอทแต่ดวงมันโคตรโชคร้ายได้ดีเซปติคอนทั้ง3ตัวเนี่ย โอ้มาคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับมารีวิวให้ดู3ซองนะครับได้ผมก็ได้เพิ่มมาแล้วนะครับในครอบครัวออโตบอทของผมนะครับมี บัตริเคดนะครับแล้วก็ดิฟเอ้ยไม่ใช่ดิฟไม่ใช่อันนี้มันชื่อคอปเปอร์ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับหรือเพราะผมยังไม่ค่อยรู้ประวัติเจ้านี่นะฮะแล้วก็ต่อมาคือล็อกดาวน์นั่นเองครับปรากฏตัวในภาค 4ทั้งหมดดีก็ คุ้มนะครับตัวนี้โดยที่ผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับมาดูทุกคนแบบเป็นรถกันดีกว่าทุกตัว วันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำคัญนะครับการกดติดตามและกดรูประฆังนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนเราจะได้ดูคลิปสนุกๆนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดนะล็อกดาวน์ สกรีนมาใช้ได้นะต่อมาบาริเคดนะฮะ สกรีนก็ใช้ได้นะครับสวยดีสำหรับบาริเคดนะฮะ สวยสวยสวยแต่อยากให้กระจกมันมีสีดำนะต่อมาตัวนี้ผมก็สีมันจ๊าดแจ๊ดดีนะตัวนี้ คอปเปอร์ตัวนี้ผมน่าจะชื่อคอปเปอร์นะถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะ มาทั้ง3ตัวนี้ครับ ไปดูการแปลงร่างของเขาเลย สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปตัดต่อแต่มันคงนานนะเมื่อกี้แค่ทำเล่นๆสั้นๆนะครับ เจ้านี่ถือว่าคุ้มนะครับ เจ้าบาริเคดนะฮะ ผมไม่เสียดายเลยตังที่ซื้อเจ้านี่มานะฮะ ก็อยากได้มานานแล้วล่ะเจ้าบาริเคดเนี่ย ก็เพิ่งมาได้นะ มันมีปืนติดนะตรงนี้ ทั้งหมดนี้สามารถเล่นกับปืนเลโก้ได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ สวยดีนะ ซีรีส์นะฮะ ซีรีส์วัน ดูรายละเอียดชัดๆ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับที่นี้ สวัสดีครับ